สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบออโต้ ฝากถอนง่าย โอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องแจ้งสลิป เฮียได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับผม ตอนนี้ทางเฮียซ้งนะครับได้ร่วมมือกับสปอนเซอร์จัดกิจกรรมสำหรับวันแดงเดือดนะครับผม ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลคู่นี้จะลงเตะในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะครับผมแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 11 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 นะครับผมผลงานล่าสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ย บุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 2-0 และเกมนั้นเนี่ยวิลล่าโดนใบแดงไปด้วยนะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลตอนนี้รั้งอันดับที่ 15 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 9 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ย บุกไปแพ้ให้กับอาร์เซนอลยับเยินถึง 3-0 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มิถุนาปี 2020 ในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นแอสตันวิลล่านะครับผมชนะไป 2-0 เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกาปี 2019 นะครับผมเกมนี้นะครับผมเฮียมองว่าถึงแม้แอสตันวิลล่าเนี่ยจะโดนใบแดงไปนะครับติดโทษแบนไปคนหนึ่งเนี่ยแต่ขุมกำลังของแอสตันวิลล่าตอนนี้เนี่ยยังถือว่าดีกว่านิวคาสเซิลพอสมควรนะครับผมเพราะนิวคาสเซิลช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เลยนะครับผมแพ้มาติดกันถึง 4 เกมติดแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับฟอร์มของนิวคาสเซิลตอนนี้ไม่สามารถที่จะตามเชียร์ได้เลยนะครับผมดังนั้นคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าที่เฮียมองว่าจะจูนฟอร์มกลับมาหลังจากนักเตะติดโควิดได้แล้วนะครับผมเกมแรกเนี่ยยังตั้งตัวไม่ทันนะครับผมแต่เกมนี้เฮียมองว่าวิลล่าจะจูนติดแล้วนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึก เอฟ เอ คัพนะครับ นักบุญเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้จะลงเตะในเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีของวันนี้นะครับผม เซาแธมป์ตันเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ 9 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับผลงานล่าสุดเป็นในส่วนของถ้วย เอฟเอ คัพนี่แหละครับผมเปิดบ้านเอาชนะชูบิรีมา 2-0 ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 10 ของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับผลงานล่าสุดเรียกได้ว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปถึง 3-0 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 2020 ในบ้านของอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 1-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเซาแธมป์ตันนั้นเจอกันเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนปี 2020 นะครับและก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่บุกมาเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ 2-0 เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียมองว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในช่วงที่เข้ารูปเข้ารอยมากๆนะครับมีจอมทัพอย่างที่เฮียเคยบอกไว้นะครับผมมีตำแหน่งเบอร์ 10 อย่างเอมิล สมิธโรนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถือครองเบอร์ 10 นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ2ดาวรุ่งของอาร์เซนอลตอนนี้เรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับและกองหลังของอาร์เซนอลเนี่ยเรียกได้ว่าเหนียวแน่นมากๆนะครับ6เกมหลังสุดเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ถึง 5 นัดนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับเฮียมองว่าอาร์เซนอลจะมีความเก๋าเกมมากกว่าเซาแธมป์ตันและยิ่งเป็นบอลถ้วย เอฟเอ คัพแล้วก็อาร์เซนอลถือว่าเป็นเจ้าพ่อ เอฟเอ คัพคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับ คู่ต่อมานะครับเราจะไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับผมจ่าฝูง เอซี มิลานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอตาลันตาคู่นี้จะลงเตะในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้นะครับผม เอซี มิลานเจ้าบ้านตอนนี้เป็นจ่าฝูงอย่างที่เฮียบอกไว้นะครับลงเล่นไปแล้ว 18 นัดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะกายารีมา 2-0 แต่เกมนั้นเนี่ยเอซี มิลานโดนใบแดงไปด้วย 1 คนนะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 6 ของกัลโช่ เซเรียอาอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 18 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 3 นะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ผิดหวังพอสมควรนะครับด้วยการบุกไปเสมอกับอูดิเนเซ่มา 1-1 คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมปี 2020 ในบ้านของ เอซี มิลานนะครับแล้วก็เสมอกันไป1-1นะครับแต่เกมนี้นะครับผม เอซี มิลานเนี่ยถือว่าปีนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับเล่นได้อย่างโดดเด่นและสลาตัน อิบราฮิโมวิชทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผมดังนั้นคู่นี้เฮียมองว่าเลือกเชียร์ไม่ยากนะครับผมและยิ่งเปิดราคามาแค่1ลูกก็ชนะได้อย่างนี้นะครับเฮียมองว่ามิลานได้แน่ๆนะครับผมถ้าอยากได้มากกว่านี้ต้องลุ้นเม็ด2นะครับยังไงแล้วคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านจ่าฝูงอย่าง เอซี มิลานที่มีโอกาสชนะแน่ๆนะครับสำหรับเกมนี้ คู่สุดท้ายนะครับผมในศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานคู่นี้จะลงเตะในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้นะครับอูดิเนเซ่เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่15ของกัลโช่ เซเรียอาอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด18นัดชนะ4เสมอ5แพ้ไป9นะครับผมผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ย คือเปิดบ้านยันเสมอกับอตาลันต้ามา1-1เรียกได้ว่าฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมในเกมล่าสุดส่วนทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีอยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด18นัดชนะ12เสมอ4แพ้ไปแค่2นัดนะครับผมผลงานล่าสุดเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมเปิดบ้านอัดทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสมา2-0คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ปี2020ในบ้านของอูดิเนเซ่และก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับผมที่เอาชนะไปได้2-0เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเฮียมองว่าช่วงนี้นะครับ2ทีมจากเมืองมิลานเนี่ยฟอร์มเขาไล่ๆกันมาเลยนะครับผมผัดกันได้แต้มเก็บแต้มกันอย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับผมและฟอร์มดีทั้งคู่เลยดังนั้นคู่นี้เฮียยังเชื่อใจทีมจากเมืองมิลานนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับที่มีโอกาสเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้ลุ้นเม็ด2นะครับผม ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด4ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือแอสตัน วิลล่าอาร์เซนอลเอซี มิลานและก็อินเตอร์มิลานเรียกได้ว่าวันนี้มาเป็นต่ออย่างเดียวเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษแล้วก็สามารถติดตามเฮียมาในแฟนเพจ Facebook ของเฮียซ้งได้เลยนะครับผมเฮียจะคอยตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับใครต้องการสนับสนุนเฮียซ้งนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ